เมื่อท่านประสบปัญหา กางเกงที่ท่านมีอยู่ใส่ไม่ได้ เข็มขัดที่ท่านมีอยู่คาดไม่ถึง จะทำยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งฝั่งนี้นะคะ จะขอวัดความดันและซักประวัติเบื้องต้นนะคะจะขอแขนหนึ่งข้างนะคะ
ครับผม บ่มีคดีอย่างสักอย่างนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะ วางแขนตรงๆนะคะ
อันนี้เป็นประวัติอาชญากรรมนะครับ
ประวัติสุขภาพเบื้องต้นค่ะใช่
อ๋อครับ นึกว่าแบบติดคดีไอ้อย่างอีกออีเนี่ย
เนาะ ได้เลยค่ะวางแขน เดี๋ยวให้เปลี่ยนชุดนะคะ ก่อนทำหัตถการนะคะ ห้องน้ำฝั่งข้างนอกได้เลยค่ะ
อ๋อครับผม ครับ ขอบคุณครับ ไปเปลี่ยนชุดก่อนครับผม เดี๋ยวต่อไปจะเนี่ยใดต่อ ปัดนะนึกว่ามาถ่ายคลิปสิบแปดบวกนี่ <laughs> ตัวเข้าไปครับ
ค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นเครื่องตีสลายไขมันนะคะ อันนี้จะตีอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้านอนลงก่อนได้เลยค่ะ
ขั้นตอนนี้คือเขาจะเริ่มละ
ใช่ค่ะ เป็นขั้นตอนแรกคือตีการตีสลายไขมัน
เหมือนอัลตราซาวด์อะครับ
ไม่เหมือนค่ะ อันนี้จะกระตุ้นบริเวณหน้าท้อง มันจะสั่นๆนิดนึง
อันนี้ช่วยลดได้เยอะกว่าครับ
ค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ แล้วแต่บุคคลอีกทีนึง
หนึ่งถึงสองนิ้วเลย
ใช่เลยค่ะ หลังทำทันทีนะคะ
โอ้โห
บางคนถ้าระบบเผาผลาญดีก็น้ำหนักจะลดไปด้วยค่ะ
หลังจากนวดมาสามสิบนาทีครับรู้สึกว่าหน้าท้องนะครับ เริ่มยุบ เริ่มยุบ ต่อไปเครื่องที่สองครับ หัวครับแต่ที่มีหัวเดียวครับ
ค่ะ
อันนี้หลายหัวเลย เครื่องที่สอง ต่อไปเขาจะอัลตราซาวด์ครับผมดูว่าในท้องมีอะไรอย่างปลาล่ำแม่นกว่าครับ
ใช่ค่ะ ว่าท้องกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้เป็นห้องเครื่องอย่างครับนี่
อันนี้จะเป็นเครื่องกระชับสัดส่วนค่ะ
อืม
ใช่ หลังจากเราตีไปนะคะ มันจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างไขมันกับกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ เราจะใช้เครื่องนี้เพื่อกระชับเพื่อจะไม่ให้บริเวณที่เราตีไปจะเป็นพุงย้อยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อื
ใช่ ให้มันกระชับขึ้นเหมือนซิทอัพอะไรเงี้ยค่ะ
ม ครับผม
ค่ะ หลังครบ สามสิบ นาทีแล้วหนูก็จะเปลี่ยนหัวให้นะคะ เป็นกระชับสัดส่วนเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นส่วนลึกนะคะ
อืม ครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้อาจจะมีเสียงจี๊ดๆในหูนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ไหวสามารถแจ้งได้นะคะ ค่ะ หลังจากใช้ตัวนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะ อันนี้จะใช้เป็นการห่มไฟฟ้านะคะ ใช่ อันนี้ก็จะช่วยเผาผลาญระบบร่างกายแล้วก็เลือดไหลเวียนดีขึ้น
อ๋อครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้แรปนะคะ เพื่อปกคลุมบริเวณที่เราตีไปนะคะ เพื่อระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
อันนี้ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดนะคะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ลูกค้าอาจจะมีเหงื่อปริมาณหนึ่งเลยนะคะ
ฮ้อนครับพี่น้องครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ คลินิกของเรานะคะ Fulfill Aesthetic Clinic นะคะ ที่ผ่านไปคลิปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นการตี fat bomb สลายไขมันนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่กลัวเข็มนะคะ แต่ว่าอยากผอมสวยทันทีนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการนี้ได้นะคะ เป็นการตีสลายไขมันแล้วก็รีดไขมันออกไปกับปัสสาวะนะคะ ไม่อันตราย ไม่มีสารตกค้าง ไม่ได้เอาอะไรเข้าไปในร่างกายเลยนะคะ เราใช้เครื่องในการทำทุกขั้นตอนเลยนะคะ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคลินิกของเรานะคะทำเกี่ยวกับความงามทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์นะคะ ฟิลเลอร์ ร้อยไหม หน้าใส ผิวหุ่น รูปร่าง เป๊ะในคราวเดียวกันได้เลยนะคะ ขอเชิญมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ที่ Fulfill Aesthetic Clinic ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย